สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะบรรยากาศยามเย็นๆมาเดินเล่นสักหน่อยนะครับห่างหายไปนาน กับบรรยากาศล่องสวน มากันน้าสองคนหนุนน้ายืนตีอยู่นู่น นี่ไง หมายแบบนี้ใครเห็นก็ว่ารอด อ่านะครับ สวนมีเจ้าของด้วยไม่มีใครเข้ามาด้วยอืม บางทีก็ไม่รอดนะสวนเนี้ย แห้วมาหลายที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวมาตามชมวันนี้ดูจะรอดกันไหม ดูเด็ล่องบาร์เลยล่องสวนที่สวยเลยฝั่งนี้ก็มีนี่ นี่ฝั่งนี้ก็ล่องสวนนี่เดินตีได้ทุกล่อง น้ำแจะๆด้วยตรงนี้น้ำขึ้นนี่นี่ล่องล่อง นี่ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เมื่อกี้เราตีเบ็ดข้ามไปล่องตรงนู้นนะครับแล้วก็ลากลงมามันกัด แล้วก็วัดปึ้งพอดีเอาคันของน้าเขามาตีนะครับคันที่เขาน้าตีอยู่นะ เออแล้วก็เขาไม่ได้เซ็ตเบรกแข็งไว้นะนะครับก็เลยงัดปลาไม่มาปรากฏว่ามันหลุดอยู่ตรงนี้หลุดอยู่กลางคันนาตรงนี้แล้วมันไม่มีทางข้าม ไม่มีทางข้ามนะ อืมไม่รู้จะไปเอาไงด้วยเนี่ยปลาอยู่งั้นน่ะเดี๋ยวรอดูมันดิ้น
แรงมันกินไม่นั่นนะ
ไม่เมื่อกี้ถ้างัดยกหัวขึ้นพ้นก็มาได้แล้วพอยกขึ้นมาเบรกไหลแป๊ดแป๊ดเนี่ยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  นี่มองเห็นไหม นี่นี่เลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้วนี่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 เห็นไหมฮะนี่เลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้วนี่ นี่เลื้อยมาแล้วเลื้อยมาแล้วลงน้ำแล้วลงน้ำ ตุ้ม เป็นไงเรียบร้อย อดแดกสมหน้า <laughs> ไอเราเราไม่ได้เช็คเบรกเองเราพลาดเองนะครับโอเคครับมันดิ
วิ่งหมดเลย
แล้วบอกไม่มีตัว
นี่แหละกัดกัดกัด
มี กัดปะไม่โดน
กัด
ไปตามนี่ว่า นั่นไงเดี๋ยวมึงจับพึ่งดิโอ้ยจะไปตามนี่ว่า นั่นไงเดี๋ยวมึงจับพึ่งดิโอ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โห บอยยกคันสูง <laughs> ฝากัดเอาไม่ได้เว้ย ลองนี้ได้ลุ้นลองนี้ได้ลุ้น ไล่กัดสามทีเมื่อกี้
นอนนอน
ยกรถ ยกรถ ยกรถรถคันลงรถคันลงเอาซับซับเออ ต้องอย่างนั้น ได้แล้ว <laughs> สุดยอดนะครับนี่ไง โปนั้นเองกูนี่เป็นไงกบยางเราเองสุดยอดว้าวรอดแห้ววันนี้